ไม่ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ ใช่มันก็ดิ้นไปแล้ว นึกว่าเป็นกุ้ง ท่ามกลางคลื่นลมแรงเหลือเกิน วันนี้หนักกว่าเมื่อวานอีกนะ เมื่อวาน ว่าแรงแล้วนะวันนี้แรงกว่า วันนี้หนักเลยทั้งคลื่นด้วยคลื่นใหญ่อยู่วันนี้ นี่เบาลงไปแล้ว โอ้โหเมื่อกี้นี้ คลื่นแรงมาก ได้มาเยอะแล้วแหละ แต่ไม่ได้ถ่ายไว้ มาถ่ายให้ดูคลื่นเฉยๆ <laughs> ลม ทั้งลมทั้งคลื่น เหมือนอยู่ทะเลเลยอ่ะ <laughs> พายโต้คลื่นโต้ลมดูดิ โอ้โหพายแทบไม่ค่อยไป จะพายไม่ไปแล้ว จะหาที่ตกกุ้งหน่อย โอ้ยมันหนักติดกล้ามอีกแล้วมั้งนี่ ไม่ได้เรื่องกันแล้วมั้ง ใส่คล้องกล้ามอีกแล้วเนี่ย เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ ลมก็แรงด้วยโอ้โหแถมคลื่นก็แรง เนี่ยน้ำหนักมันเกิน พอมันคล้องกล้ามแล้วมันจะหนักมากเลยเนี่ยไม่มาด้วยดูดิ ติดอะไรด้วยผมไม่รู้นี่ เอ้ยไปดึงสายอันนู้นมาด้วยละมั้ง ว่าแล้วไง เนี่ยคล้องกล้ามมาเนี่ย จะรอดจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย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 จุ๊บจุ๊บ โอ้ยดีนะมันพันโอ้มันเกี่ยวด้วย เกี่ยวขึ้นมาด้วยเนี่ยมันคล้องอยู่เนี่ยมั้ยเนี่ย เนี่ย คล้องอยู่เนี่ยปลดก็หลุดแล้วเนี่ยมันคล้องเฉยๆเนี่ย กุ้งยังไม่แข็งดีเท่าไหร่เลย ยังไม่แข็งดี โอ้ยดูดิ เดี๋ยวกล้ามหลุดลงน้ำเลย โอ้มันไปดึง สายอันนี้มาด้วยไม่น่ามันหนักจัง เกือบอดไปแล้วไหมล่ะ โอ้โห เล่นเอาเมื่อยแขนเลย มันลาน้ำมามันเกี่ยวมันคล้องแขนมาแล้วมัน ทำให้ลาน้ำ แล้วมันจะหนักมากเลย โอ้โหเกือบ ไม่ได้ นะตัวคันนี้ยังติดเลยอ่ะ ตัวยังใสๆอยู่เลย ติดหนวด มันไปโตมั่ง ตัวไซส์นี้เยอะมากเลยอ่ะ ได้มานี่ ปล่อยไปเป็น10แล้ว ไซส์มันเล็ก ฝ่าขึ้นฝ่าลม นี่เรือก็ยังชั่วสงบลงหน่อยลมก็สงบลงหน่อย เดี๋ยวเย็นกว่านี้เรือมันจะวิ่งหนักกว่านี้อีก <laughs> ช่วงนี้น้ำแห้งไง เข้าออกในคลองอัมพวาลำบากหน่อย ช่วงน้ำขึ้นคืนนี้ละโอ้โหวิ่งกันคลึบเลย ไม้ตวงแล้ว มันก็จะมีปนๆกันนะเล็กมั่งตัวสวยตัวใหญ่มั่งครับ จังหวะเจอตัวใหญ่มันก็ อาจจะเจอหลายตัว จังหวะเจอตัวเล็กนี่อย่างนี้กุ้งนางก็อาจจะเจอหลายตัว แต่ละหมายแต่ละจุด เราต้องขยันขยับขยันย้าย นี่ก็ย้ายมาทั่วแล้วเนี่ย น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วตรงนี้ สวะเยอะเหลือเกิน ลมก็แรงคลื่นก็แรง สวะก็เยอะ พวกสาหร่ายใบสาหร่ายหางกระรอกโอ้โหเยอะมากเลยอะ น้ำแห้งอ่ะ มันก็ออกมาจากตามคลอง พอน้ำแห้งพวกสาหร่ายพวกนี้มันจะ เยอะไงเขาก็เลยกำจัด ขุดลอกคลองมั่งอะไรมั่งมันก็หลุดออกมา ไม่งั้นมันก็จะไปตันตามคลองอ่ะ พอเขาลอกคลองแล้วมันก็เนี่ย มันก็ออกมาแม่น้ำ ส่วนหนึ่งก็ขึ้นไปอยู่บนบกหมด อีกส่วนหนึ่งที่เล็ดลอดมาได้มันก็ ออกสู่แม่น้ำ เยอะไปหมด ติดอะไรก็ไม่รู้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ขึ้นน้ำมาเลย ขึ้นน้ำเป็นเรือเลย เต็มปากเต็มคำ มาแล้วมาแล้ว ก็ได้ตัวนี้ก็คงต้อง พอก่อนแค่นี้นะครับท่านผู้ชม เย็นมากแล้ว ยังไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เลย อาหารก็พอแค่นี้ก่อนครับเอาไว้คลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ วันนี้ก็แค่พอหอมปากหอมคอ เอาแค่พอได้กับข้าวกิน บางทีตกไปก็ไม่ได้สนใจอ่ะ ยัง นั่น ติดมั่วหมด ที่ตกไปก็ไม่ได้สนใจว่าจะได้เท่าไหร่ รู้แต่ว่ามัน น่าจะพอได้กับข้าวแล้ว ถ้าวันไหนจะตกขายก็ ว่าไปอีกเวลาหนึ่ง ต้องอึดกว่านี้ ต้องรอน้ำ อันนี้ก็ลงมาตกเพื่อที่จะดูว่ามันมีตัวหรือยัง พอที่จะ ตกได้ไหมอะไรเงี้ย ก็เลยลองมาดู ก็ สรุปแล้วมันก็พอได้อยู่ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ